ผู้เช้าอันชุมมันมาเอาใบตาลข่อยข่อยว่ามันมาเบิด ชาวบ้านดงกันคู่ เขามาเอาใบตาล
เจ้าลุดยางไปเจอ
บ่ ฮะ
คือดังคือดังคือดัง
กิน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 
มาเท่าจริงป่านะ
ชดขึ้นชด มันชุกระบอย ตัวนี้ก็เอามาเลยก็จะเห็นไปกินฉัน บอก กินดีกว่า
แล้วก็ให้
เออ
ผู้เปิดกิน
ผู้นี้ก็อยู่ใกล้ๆก็บ่กินแน่ กินเนี่ยมันเบิดแน่
กินนะกินอยู่
มันมีหมายังใครได้เฮ้ยอันเช้าอันนั้นมาก่อนนี่เล่า ถกทงยาง
มาจะไปจับ
แล้วเอามือให้หมาเรา
นี่ผมไม่มา
บ่มี
ตายไปเลย
ตายเบิดแล้ว ไอ้ในกว่าเฮ้ยมีอยู่ ในเฮือนน่ะ
มาตัวตัวเดียว
แต่ว่าที่เอาไก่เปลี่ยนเอามันบอกเขาช่วงนี้มาเนี่ยพี่กายนี่ก็บ่แล้วมาให้
คอยบอกว่ามีมันท่านใหญ่มาสองแม่หั่น
แม่นแล้ว
เอามาให้ให้ชื่อเป็นโง่ให้เขาฮะ
โคตรยำนะ
เขานั่นบอก
อย่างน้อยๆน้อยๆเนาะ
มันกินเขา
มาอีสัตว์นั่นจริงๆตัวเองว่าป้าต้องมึงเลี้ยงห่างเลี้ยงมี
แต่เราเวลามีไข่แมนอยู่บ่บ่มี
บ่ให้คน
จะมาเรียง
เอาเข้ามาใส่
กูจะจักนะ
น้ำมันมันเนาะ
กันบ้านไหนนะ
เอาบอกบ้านเฮา
ขนาดชามตัวยังตัวเดียวยัง
เองน่ะ แต่สองตัวมันขุนเฮือเองยังหาย
เอาน่ะเลี้ยงแมว
น้ำมันไหม น้ำมัน
น้ำมันมันมึงรู้ มันน้อยได้
ดูไข่มันประตุ
บ่บ่เป็นไข่ได้น้ำมัน
ยังมีได้กลางมัน
เขียนหาได้หกคน
นั่นเด้อ บ่ได้มีผู้เอาอันตีน
เพราะว่ายังมี
นั้นออกโกนได้นี่เออสิบอก
ไม่หาเลยเนาะนะบ้าน
โอ้มีแต่เอาผู้เอาตีนออกโกนได้จึงเป็นหมอ
จักแทบบ่แทบบ่มีปากมีตีนนี่น่ะ อันนี้จะว่าคนกิน
แม่น กินเราอ่ะเนาะ
แซ่บเลยเนาะ ยับกินขี้ป้าให้ยัง
กินแล้วจึงปากเนาะ กินแล้วจึงล้มกัน
สงสัยว่ากินน้ำเนี่ยนะคือทอดผัวน้ำนะโอ้ยกินไม่แค่คือทอดผัวเด้
ผัวมาได้เรามันมีผัว
นาน แต่บ่มีผัว กันยันขึ้นฮอดผัวเบ้าเนาะนะครู
ผู้บ้าก็บ่มี ฉันแล้วสิมาสิบ่
โอ้เว้าเนาะไปกิน
บ่มียังไงบ่แม่นมาหาผู้บ่าวบ่เดี๋ยวนี้นะ
แล้วก็นี่คือว่ามากับผัวกับเมียมาเบิด
พวกเจ้าว่าว่าผู้มีผัวอย่าเอามาเด้อว่ะ
ข่อยบ่เอามา
เอาว่าก็บ่เอามาแล้วผู้มีผัวเนาะ
มันนั่นน่ะไม่มีคนมีผัวนะ มีแต่อีนายจุเพื่อหลุดนี่
อันนั้นแหละจังหวะ
ก็หามันมีผัว ทำมอแล้วเขาเหยาะของชูขึ้นมานอนพ่อของฉันจะคน เราบอกมีเมีย
มาจังชีพจังเช้าพอนอนน้ำแน่นอนเพื่อนไหนจังมือนอนจังมือ
แม่นความ
โรดมาลหลัง ถ้วยกับโบล่างอีกป้าตัวตัวเองว่าจะมาชาติขักบัน
มานี่นะป้า
หันเว้าคอยล่างกบท่ออันกระโตกตั้งอันชุ่มลงกิ๊บเขาบ่ทันกินแล้วก็บ่ได้ล่าง
เนาะจ้ะ อืม
พ่อนี่เป็นคนล่างไผเว้าว่าล่าง โอ้
เขามาแมลงเขามาชงดอกไม้ชง
มัน มันมัน
ค่อยนี่ล่างเรียบร้อยแหละเขาจะเมื่อฮะ
พันบเวง เขามาล่างให้ หม้อก็เต็มอยู่ในหัน โอ้ย เขาแม่อีนางบ่มาชมเขาเวนคนก็ชีเอากระตาลงมาฮุบฮุบใช่แล้วก็ชี เอาลงไปแช่หนูน้อง เอาอะไรได้ อันนี้เขาบัดมา
เจ้าจีแจ้ว่าให้ ว่าให้ปลาเข่าบ่พอ
ให้ปลากินปลาแหบมันกิน
โถ่แล้วป่าจะกินถ้วยได้
ร้อนแล้ว ยาบัด
เอาผู้ใดมาลงมาเบิ่งเลิกโคมถวยเด้อเนาะ
บ่ดีกันแล้วเอาก็บ่เอามีแหละเนาะ
เอา
อือเอาผู้ใดก็บ่เอาผู้ใดก็บ่เอา
บ่ได้ว่าว่านั้น
ก็บ่มีคนล้างถ้วยนั่นแหละ เอาบ่เอาบ่อยากขอเขาบ่จะให้เขามาแล้วล่ะพี่บ้าเขาจะมา
ล้างเองแล้ว
โอ้
แบ่งมาให้มันก็เสีย
ยา ลาบแล้วอันคอแล้วคอแล้วก็
ห่าน
บ่พออัน อีบ้านปอนี่ก็ได้แปดมื้อคอแล้วแล้วก็เมื่อ เอาอีนายอัน มาตั้งแต่ บ้านอันนี้นะ เมืองอัน อันแข่งขบวนนี่นะ
อืม
อันนี้ได้ชิบสองหมู่บ่ทันได้ขอเมื่อก่อนอีก
บ่พ่อ แต่แม่มึงมุ่นเมื่อน่ะเจ้าได้จังเมียละ
อันอันนี้เนาะ เด้อ อัน
จะไหลเนาะ ลายได้เนาะก็จะลายอันลืมยันลืมนะ
เอาลูกสาวเราสิค่ะ
หกหกหก
เดี๋ยวหก
อืม
จะเสียเงินเท่าใดละพ่อเขา
หกนี่ ยกอะไรนะหักได้คืนได้ คืออีน้อยอันนี้ก็สามสิบห้าล้านเนาะไปเนี่ยก็ มันถึงสามสิบห้าล้าน มันเมื่อแล้วเขากับไปหาการจะตั้งเขาก็มาส่งให้เขาคืนจนได้ไปรับเงินนั้น การจะตั้งได้มาให้เขา เมื่อนั้น จำพ่อไม่ได้บอกเขาชับ พุทธกลิ้นแล่นเมื่อแหละ นำกับบ่ทันเมื่อเมื่อตายกับเมื่อนะว่ากูก็เห็นเฮือนมึงอยู่ เมื่อรถ ออกไปนำรถตาข้างลูกโลอยู่
เหตุผลใดเขาจังมือก็จะถามเจ้า
อืม
เอาก็เฮ็ด หูมันนั่นแหละเนาะประเทศไหนไผจะไป
บ่เหตุผลใดเขาจังมือฮะมือย้อนหยัง
อ่ะ เดี๋ยวว่าเฮ็ดเฮ็ดวันใดวะฉัน
อ้าวเหตุผลใดแล้วเขาจึงหนีแต่เจ้าฮะเจ้าเจ้าก็บอกมาเลย
เอาจักจักเป็นยังไงนะ บ่จัก
บอกเจ้าให้เขาตีเขาบ่หรือแบบใด
ตีนั่นเขาบ่ชงขดองนั่นเขาหันไหมหัวเจ้าอีก
เอออันนั้นแหละเขาจะอยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่เพิ่นมือมือหยัง
ฮะ เจ้าเลยบ่จัก
แล้วก็จะปบปลาใจ
ขอแหละแต่งแหละ
เห็นแต่เจ้าเลยว่าเฮ็ดดักเฮ็ดหนึ่งช่องเทื่อ อาโกย เขาเชียวจนเจ้าคานออกแต่เพื่อนผุนร้องเบิ่งดู
ลองมือเราพอโดนแมลงเลย
เออ
ต้องให้มือแล้วแมลงนะทุกคนที่เมื่อต้องคน
ลองก็
อืม
ลงหนองช้าแล้วแล้วลองกะ
อ่านเห็นบ่ฮะ ลุงน้องชัก อืม
เออลองก็ลองแล้วแหละ
ลองไปลง
ดีแล้วที่ลงลงขานั่นน่ะ
มันก็สิเตะสิตีสิฆ่าสิ
ลองไปที่ลงลงช้า
อันนั้นเนาะ เมียกับผัวไผเคยฆ่าเคยตี
แนวคนหักกันนะบ่
เออ
หักกับพ่อพ่อเขาเลย
ฉันเพิ่นก็บ่เว้าแล้วเขามีหีพร้อมจอมโดยก็พออยู่
แม่จะพ่อให้พ่อมัน
แม่ความจะบอก
เขาบ่มีหีบ่พร้อมจอมแก้วอยู่เป็นคือคู่มื้อนี่ มันสิมีหยัง เอาเมียมาสิไปเตะเขา เขาบ่มีพ่อมีแม่บ่บ่มีเอ้ยพี่น้องบ่เตะเขา
บ่มีแผนแล้วเขาจังเตะบ่มีแผนเขาบ่สิเตะหยังอยู่ซื่อๆเนาะเว้า
เตะเขาแล้วเขาก็แล่นเมื่อหาพ่อหาแม่เขาผัวคอยเตะข่อย ข่อยใช้ข่อยก็บ่มา เอ้า
นี่ก็แหละเอาเมเก้าเมสิบเมมีแต่เมหนีปะเหตุผลหยังเขาจึงปะอ้าวเขาจะถาม แม่นบ่แม่นมีเหตุผลว่าเขาจึงหนีได้
เจ้าบ่เป็นหัวหน้าทนายความที่มาถามข่อยได้แล้ว
อ้าวข้อยก็อยากรู้
คันถ้าเว้าความแล้วเออข่อยเว้าแจ้งให้เจ้าฟังอยู่คือกันกับบ้านพุงปอมันบ่ เมื่อล่ะชาวทอง เป็นอะไรจังมา เว้าชูเวมันพังไปแล้วเดี๋ยวนี้หันเมื่อแล้ว นี่ค่อยคอน้ำลูกนี่นี่เจ้านั่นเฮ็ดโทษซะ เฮ็ดเพียงเฮ็ดลาวนี่เฮ็ดลูกข่อยนี่ ค่อยคอช้องเถื่อซะเช่าเถื่อหนึ่งแรงเถื่อหนึ่งแหละ โอ้ยมันบ่ไทยข่อยนั่นชามซะ
โทรศัพท์
เออเออชามแล้วได้ทั้งลูกสาวไปเออเอาไอ้แม่นี่คอยจังหวัดเชียงเอาทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละจังหวัดคอยจะได้ผู้นี้กับผู้นี้เนี่ยอยู่น้ำข่อยใช้ก่อนแมลงเนี่ยมันจังทนได้
ฮะก็โทร
เรื่องซี่เรื่องเชิงก็สิไปเว้าให้หมู่ฟังนะ